สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกันในเกม BleachBraveSouls นะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมารีวิวหนึ่งในสามตัวละครล่าสุดจากทางเกมนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในสามตัวละครที่ร่วมกับการ์ตูน Burn the Witch ด้วยนั่นก็คือบรูโน่นะครับในเวอร์ชันนี้ของบรูโน่เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่สองนะครับต้องบอกว่าการร่วมกับ Burn the Witch ครั้งนี้เนี่ยเขาหยิบ Burn the Witch มาในรูปแบบธีมเทศกาลนะครับจะไม่ใช่ Burn the Witch ตามเนื้อเรื่องปกติอันนี้เป็นตามเทศกาลเลยนะครับก็ในซีรีส์ limited ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีเพียงแค่ Burn the Witch เท่านั้นที่เป็นตัวละคร limited ที่ร่วมกับเทศกาลนะครับคุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีธีมคริสต์มาสแล้วก็ครั้งนี้เป็นธีม ผมไม่รู้ชื่อธีมเรียกธีมล่มได้ไหมมันถือล่มมันทุกคนเลยนะครับก็เป็นธีมเทศกาลไปนะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปกันก็ต้องขอขอบคุณน้องฟิลด้วยนะครับแอนติบอดีนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวนะเพราะว่าผมเปิดไม่ได้บูโน่นะครับผมได้แค่ เมซี่กับบันโก้นะโดนไป หกพัน ไอ ดี หลักผมอะ ไอ ดี ของผมเนี่ยต้องบอก ไอ ดี ผมมี ไอ ดี เดียวไม่ไม่ได้ ไอ ดี หลักนะ ไอ ดี เดียวของผมเนี่ยโดนไป หกพัน ได้แค่เมซี่กับบันโก้ เออก็ต้องมายืมบูโน่คนอื่นเขารีวิวนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณคนที่เพื่อนๆนะที่มีน้ำใจส่งเรื่องเข้ามาแบบ เอาของผมไปรีวิวได้นะครับบางคนแบบให้หยิบยืมตัวละครแบบห้าทับห้าเลยนะก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆนะครับแต่ว่าผมขอรับเพียงแค่น้ำใจก็พอนะครับเพราะว่าผมยืมคนใกล้ตัวก่อนดีกว่านะถ้าคนใกล้ตัวผมมีก็เอาคนใกล้ตัวก่อนนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลสำหรับบรูโน่กันนะครับอ่ะต้องก่อนอ่าก่อนเริ่มต้องบอกก่อนบรูโน่ตัวนี้เป็นตัวละครสังเวียนนะเพราะฉะนั้นเราจะรีวิวสองแบบคือรีวิวเล่นปกติแล้วก็รีวิวในการลงเล่นสังเวียนด้วยนะครับ สำหรับบรูโน่ในเวอร์ชันนี้นะครับแน่นอนก็ยังคงเป็นไร้สังกัดเหมือนเดิมนะครับแล้วพอในเวอร์ชันนี้มาเนี่ยมาในรูปแบบสีม่วงนะครับกับรูป art สุดเท่นะโอ้โหรูป art เท่มากนะครับ ก็ในเวอร์ชันนี้ก็ยังคงเป็นสาย skill เหมือนเดิมนะยังคงคอนเซปต์ Burn the Witch นะ Burn the Witch ทุกตัวละครเนี่ยเป็นสาย skill หมดเลยไม่มีใครหลุดเป็นสายโจมตีปกติเลยนะครับก็บรูโน่ในเวอร์ชันนี้นะครับ เป็นตัวละครเดียวใน Burn the Witch นะครับที่ตีปกติระยะประชิด ไม่ดิต้องบอกว่าไม่ใช่ตีปกติระยะประชิดต้องบอกว่าเขาเป็นตัวละครตีระยะประชิดนะเป็นตัวละครเดียวใน Burn the Witch เลยทุกคนไม่มีใครที่ตีระยะประชิดเลยใน Burn the Witch เนี่ยมีแต่ตีไกลหมดเลยนะมีพี่เขาคนเดียวที่ตีประชิดนะครับ ในเวอร์ชันนี้เขาเป็นสาย skill ตามที่บอกเลยก็ เอส พี ของเขานะครับที่เลเวลสองร้อยเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบแปด หน่วยนะครับสูงเลยนะครับอันนี้สูงมากเลยเป็นผู้สังหารสองเผ่าด้วยกันสังหารฮอลโลแล้วก็เอสปาดา นะครับก็เอสปาดาง่ายขึ้นเลยใครที่กำลัง ตึงๆกระดานเอสปาดามีพี่บูโน่คนนี้ผมบอกเลยว่า สบายนะในการตีกิ่วนะครับเพราะพี่แกแรงมากนะครับ คัมภีร์ที่ผมแนะนำนะครับขึ้นต้นด้วย เอส พี แล้วก็ปิดท้ายด้วย เอส พี นะครับ ลิงก์ของเขาคือลด cooldown skill อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับบูโน่ส่วนในรูปแบบท่าโจมตีก็ตามที่บอกนะครับเขาเป็นคนเดียวในตัวละครจาก Burn the Witch มาที่โจมตีระยะประชิดนะครับเนี่ยโจมตีสีแดงนะครับแล้วก็มีสถานะปกติคืออ่อนแรงด้วยนะครับศัตรูที่โดนการโจมตีของเขาเนี่ยมีโอกาสติดอ่อนแรงแล้วก็ทำให้ตายติดอ่อนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบูโน่เป็นตัวละครที่มี gauge effect นะครับเมื่อคุณใช้ gauge effect อยู่นะเมื่อคุณเปิดการใช้งาน gauge effect คุณจะได้ในเรื่องของความแรง skill เพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ passive ที่บูโน่ได้รับนะครับไม่สนใจการกาดการโจมตีระยะประชิดแล้วก็ไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะประชิดของศัตรูนะครับกฎกติกาที่บอกว่าการโจมตีสีแดงไร้ผลบูโน่ไม่สนใจตัวละครที่มีการกาดการโจมตีระยะประชิดบูโน่ไม่สนใจไม่ต้องตีให้กาดแตกตีทะลุไปเลยนะครับหลบฉุกเฉินบวกสองแล้วก็เพิ่มระยะหลบฉุกเฉินตัวนี้พริ้วมากนะเหมาะกับตัวละครสังเวียนที่ผมบอกนะครับบูโน่เป็นตัวละครสังเวียนนะครับ ability นี้ที่เพิ่ม dash สองแล้วก็เพิ่มระยะหลบฉุกเฉินเนี่ยส่งผลกับในการลงเล่นสังเวียนอย่างมากเลยนะครับ ability ที่บูโน่ได้ต่อนะครับส่วนใหญ่อะบูโน่เนี่ยจะเป็น ability เกี่ยวกับเกจนะครับตัวนี้เป็นตัวละครที่ดึงประดิษดึงประสิทธิภาพประสิทธิภาพของ gauge effect มาได้เยอะมากที่สุดเลยตั้งแต่เกมมีมานะครับในปัจจุบันนะก็บูโน่มีในเรื่องของ มาถึงนะครับสตาร์ทเกจอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย หลอดเกจของคุณเนี่ยสตาร์ทเกมมาอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยยกเว้นโหมด พี วี พี ก็คือมาถึงเกจคุณเกือบเต็มเลยคุณกดสาม skill ปุ๊บเกจคุณเต็มเลย นะครับคุณกดแค่สาม skill เกจคุณเต็มเลยนะครับสำหรับ ability นี้ดีมากนะครับเพราะว่าพอเกจเต็มคุณจะวน skill ได้ต่อนะทำไมถึงวนได้ต่อเพราะว่าเขามีในเรื่องของรี skill นะครับเมื่อคุณเริ่มเปิด gauge effect คุณจะได้รี skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ ability นี้อ่าก็คือ ability แรก มาถึงเริ่มเกมเกจคุณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกจคุณอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วพอเกจคุณเต็มคุณเปิดใช้เกจ skill คุณรี cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ heal เลือดคุณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อคุณใช้งานเกจอยู่นะไอข้างบนเนี่ยคือมันเกี่ยวกับการเริ่มใช้เกจ อ่ะอันแรกเนี่ยคือเกจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือมาถึงแค่เริ่มเกมนะแค่เริ่มเกมคุณได้แค่ตอนเริ่มเกมเฉยๆคือใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกมก็คือเริ่มเกมเกจคุณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และพอเกจคุณ max คุณได้รี cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเมื่อตอนเริ่มใช้เกจนะครับไม่ใช่ว่ามันลด cooldown ตลอด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่คุณเริ่มตั้งแต่คุณใช้เกจนะไม่ใช่มันจะเริ่มแค่ตอนกดเริ่มเฉยตอนเริ่มเปิดเกจนะครับเดี๋ยวไปดูใน gameplay แล้วกันอ่าใครที่เข้าใจพวก gauge effect เคยเจอพวกตัวละคร gauge effect น่าจะเข้าใจ ability นี้อยู่ส่วน heal ก็เหมือนกันก็เหมือนกับข้างบนเหมือนลด cooldown นั่นแหละคือมันจะเริ่ม heal ตอนที่คุณเปิดใช้งานเกจส่วนอันล่างเนี่ยอันล่างมันจะอารมณ์เหมือน gauge effect อันบน นะสำหรับ ability ที่บอกว่าเพิ่ม เอส พี คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่คุณใช้งานเกจอยู่ อันนี้คือไม่ใช่เริ่มเปิดใช้เกจแต่คือตอนที่คุณใช้งานเกจคุณจะได้ เอส พี ค่า เอส พี ของคุณเนี่ยจะอยู่บนหัวของคุณ boost ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อารมณ์เหมือน ability เมื่อทำอีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติบวก เอส พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เปลี่ยนเป็นเปิดเกตจะได้ เอส พี บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรดีนะครับโคตรดีทำให้บูโน่ตัวนี้แรงมากๆนะครับความเสียหาย skill แรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าไม่ตายแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไม่ติดสถานะผิดปกติอะไรเลยไอ้นี้ดีมากๆทำให้คุณเล่นง่ายทุก ทุกด่านเลยไม่ว่าจะเป็นด่านปกติที่มีบ่อหรือว่าใน สังเวียนที่คุณเจอพวกเสกสถานะผิดปกติไอ้นี้เอามากันได้ดีนะครับสำหรับบูโน่ขอบเขตของ skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ hit skill บวกสองนะครับเมื่ออีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติติดเพิ่มห้าวินะครับจบไปแล้วสำหรับ ability ของบรูโน่นะครับง่ายๆตัวนี้โคตรแรงนะครับแรงมากนะแค่มีบวกฮิตสองนี่ก็รุนแรงแล้วแต่เมื่อคุณใช้งานเกตอีกโคตรโหดเลยนะครับเอาง่ายๆ สมมุติคุณใช้งานเกตอยู่นะคุณมีบวกฮิตสอง คุณได้ความแรงทั้งหมดแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของ skill คุณได้บวก เอส พี อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรงสุดในเกมแล้วครับตัวนี้นะอ่า คือผมไม่ได้คำนวณแบบเป๊ะๆกับตัวอื่นนะแต่ถ้าเกิดเอาจากความคิดผมนะจากที่ผมดูดูผ่านๆนะดูมาเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยผมว่าบูโน่ตัวนี้เป็นตัวละครที่ แรงสุดในเกมณปัจจุบันนะครับเพราะว่าเบิร์นฮิตสองมีบวกเกตอีกแล้วก็มีบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากตรงนี้อีกนะครับแถมยังมีบวกความแรงโผล่มาจาก ability อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โหดมากเปิดเกตปุ๊บแรงสุดในเกมเลยถ้าบูโน่เขาเปิดเกตนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในเรื่องของอุปกรณ์กันนะครับอุปกรณ์และลิงก์ที่ผมแนะนำก็แน่นอนนะครับก็อุปกรณ์ใส่ skill ทั่วไปเลยคุณใส่ได้เป็นของทั่วไปเลยหรือว่าคุณจะใส่บอลมาลิถ้าคุณมีนะคุณก็ใส่เป็นบอลมาลิไปนะครับใครที่มีโปงเป็ดคุณไม่มีของใช้คุณใส่เป็ดได้ไหมได้ถ้าเกิดคุณไม่มีของใช้นะคุณใส่ได้แต่ว่าคุณยังไม่ต้องทำคีนะถ้าเกิดคุณทำคีมาผมไม่แนะนำให้ใส่เป็ดนะครับก็ใส่เป็ดได้ถ้าคุณไม่มีของใช้อ่าเพราะไม่มีของใช้ยังไงมันก็ต้องใช้นะครับเอาที่เป็นบวก เอส พี ให้ได้เยอะที่สุดบวกพลังกดวิญญาณให้ได้เยอะที่สุดนะครับส่วนในเรื่องของลิงก์ผมก็แนะนำในเรื่องของลิงก์ลด cooldown เป็นหลักนะครับใครที่มีลิงก์ผสมที่ได้ทั้งลด cooldown แล้วก็ความแรง skill ก็ใส่ไปนะผมใส่เป็นลิงก์ผสมนะครับของน้องฟิลเขามีอ่าของเจ้าของ ไอ ดี เขามีลิงก์ให้ผมใช้นะครับก็ใช้ใช้หน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในเรื่องของ ability น้ำหอมที่ผมแนะนำกันนะครับก็ basic เลยเลือดเต็มตีแรงแล้วก็ลดเกราะนะครับบูโน่ได้ใช้ทั้งคู่นะ ได้ใช้ทั้งคู่เลยสำหรับบูโน่นะครับเลือดเต็มเอามาเอามาเพิ่มความแรงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ลดเกราะเอามาใช้ตอนกดทำให้ตายกับอีกฝ่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ gameplay กันสำหรับบรูโน่นะอันนี้ข้อมูลง่ายๆเลยไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับดูดูแรงดูเก่งเดี๋ยวไปดู gameplay กันว่าจะเก่งจะแรงเหมือนที่เราคุยกันไว้หรือเปล่านะครับไปดูกัน เอาล่ะมาถึงเราจะมาลองเล่นในดันน้ำหอมเล็กก่อนนะครับแล้วค่อยไปน้ำหอมใหญ่อ่าคุณจะเห็นเลยเห็นไหมว่ามาถึงเนี่ยเกจ boost เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคุณกดเพียงแค่สาม skill เนี่ยเกจเต็มละนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเริ่มจาก skill หนึ่ง ปุ้มระเบิดไปข้างหน้านะ skill สอง อ่าข้างหน้าเช่นกัน skill สามเห็นไหมว่าเกจเต็มแล้วนะแล้วตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันจะมีในเรื่องของการรี cooldown เมื่อคุณเปิดใช้เกจเดี๋ยวคุณดูดีๆนะเห็นไหมว่า skill สามมันแปดวิเจ็ดวิเดี๋ยวผมจะเปิดเกจนะอ่าเห็นไหมว่า เต็มแล้วนะครับแล้วก็จะสังเกตได้ว่าบนหัวบูโน่มี boost เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนเกจจะหายไปนะเดี๋ยวดูนะ อ่ะหายไปละ ก็คือพอคุณเริ่มเปิดเกจคุณจะได้ heal แล้วก็ได้ลด cooldown อย่างที่เห็นเลยนะครับน่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะไอตอนลด cooldown คือตอนเราเปิดเกจคือเกจตรงนี้เต็มแล้วกด skill ในการเปิดเกจตัวละครที่ใช้เกจเอฟเฟกถ้าเกิดมันขึ้นตรงเนี้ยคุณเห็นไหม มันมีแสงตรงเนี้ยสามัญคือคุณต้องใช้งาน skill ในการเปิดเกจเอฟเฟกนะครับถ้าเกิดเป็นสายตีปกติตรงนี้มันจะเป็นสีก็คือใช้การตีปกติเปิดเกจคือไอเซนเขียวนะครับก็ สายส่วนใหญ่ตอนนี้ตัวละครเกจเอฟเฟกยังเป็นสาย skill อยู่นะก็เล่นตรงนี้ไปนะครับก็เมื่อเปิดเกจรี cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ทุกคนเข้าใจเลยเดี๋ยวมาดูโจมตีปกติบ้างนะครับ สวยดีนะอันนี้คือดูแค่เอฟเฟกต์นะไม่ได้ ไม่ได้ดูความแรงอะไรนะเพราะเขาเป็นสาย skill เออสวยดีว่ะมันมีดอกไม้อะไรพวกเนี้ย ผมชอบ Burn the Witch ธีมนี้มากเลยผมรู้สึกว่าเป็นธีมเทศกาลที่สวย ระดับต้นๆของเกมเลยนะผมจะใช้คำว่าสวยที่สุด <laughs> เออก็ได้แหละใช้คำว่าสวยที่สุดก็ได้มันสวยมากเลยนะสำหรับผมเนี่ย อาร์ สาม สวยมากเลยมีฝนหมึกด้วยนะผมรู้สึกมันดูเท่ดู cool มากเลยนะ skill นะครับ gameplay นี้ ง่ายๆเลยทุกคน อิจิโกะ artwork โคตรเหมือนเลย อ่ะนี่เปิด gauge ได้อีกแล้วนะเจอบอส ulti ไปที ผมอยากให้เขาใส่แว่นตลอดนะมันก็ได้ดูเท่ๆดิ โอเค เดี๋ยวไปดูของจริงกันนะเดี๋ยวเราไปเล่นในเรื่องของน้ำหอมใหญ่ มา ไม่ต้องกลัวบ่อนะตัวนี้ไม่ต้องกลัวบ่อเลยนะหิวด้วยคุณดูดิ โอ้โหเนี่ยเกจเต็มแล้วนะครับเกจเต็มกดใช้งาน skill ปุ๊บเกจกลับมาต่อเอ้ย skill กลับมาต่อคุณใช้งาน skill ได้ต่อเลย สบายสบาย easy นะครับเนี่ยมาเนี่ยปุ๊บ skill โอ้โห โคตรเก่งนะครับดู skill <laughs> สบายสบายชิวๆ easy มากสำหรับบรูโน่นะครับ Gameplay ดีทั้งสามเลยนะไม่มี skill ไหนห่วยเลยคุณดูดิ skill หนึ่งก็เหมือนโกอาร์ตแหละนะเนี่ยระเบิดเนี่ยดึงไปข้างหน้าแล้วระเบิดปุ๊บเห็นนะอ่า skill สองนี่เปิด gauge ได้ต่อนะ skill สามต่อจบแล้วเนี่ย โห easy มากทุกคน อุ้ย มันโดนแค่ skill หนึ่งเอง จะกดทำให้ตายสักหน่อย อย่างเงี้ยแหละครับเปิด gauge แล้วแรง ดันน้ำหอมใหญ่มันไม่ขนามือเรานะครับผมเลยมาลงดันเก็บแต้มด่านที่ยากที่สุดนะผมลืมไปว่ามันมีด่านเก็บแต้มยากที่ยากที่สุดด้วยนะไอคลิปรีวิวเมซี่กับเจ้าบันโก้ผมไม่ได้ลงนะต้องขออภัยนะครับมาลงเป็นบูโน่แทนแล้วกันมาด้วน อ่า monster ถึกนะครับ monster ได้ถึกแต่ว่าเราได้โบนัสด้วยนะนี่ มันจะ monster เยอะๆหน่อยแล้ว monster มันมี super armor เราได้ตีมันๆหน่อยนะ นี่ระเบิดโอ้โหท่า เมื่อกี้ท่าสองท่าหนึ่งผมว่าผมปล่อยผิดเหลี่ยมแล้วนะยังเก็บได้ครบโอ้ดูดีมากเลยนี่นะตัวละครที่เขาว่า gameplay ดีมีชัยไปกว่าครึ่งก็ประมาณนี้แหละนะ แตกต่างอย่างเมซี่ตรงที่เมซี่จะมีปัญหาเรื่อง skill หนึ่งเนาะถึงมันจะได้แรงแล้วก็เคลียร์ได้ก็จริงแต่ว่าบางจังหวะมันอาจจะตามที่บอก บางจังหวะอาจจะมีติดขัดบ้างแต่ว่าของบูโน่เนี่ย โอกาสติดขัดมันค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่า gameplay เขาดีนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ นี่ เมื่อกี้ผมพูดสักครู่หนึ่งหมายถึงกดทำให้ตายนะ <laughs> เมื่อกี้กำลังคิดอยู่จะกดทำให้ตายดีหรือเปล่ามาทำให้ตายเลย
ああ、おとなしく見てろよ。
อ่า อุ้ยไม่ตาย โดนสวน โอ้ไม่โดนไม่เป็นไร มาทำให้ตายต่อ
おとなしく見てろよ。
โอเค เดี๋ยวไปดูในรูปแบบสังเวียนกัน
当然の結果だろう。
เอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาดูในรูปแบบสังเวียนมั่งสำหรับเจ้าบูโน่นะครับต้องบอกเลยว่าน้องฟิลเรานี่ขยันมากนะครับเพิ่งมาได้แค่วันเดียวเขาเล่นถึง rank หกเลยนะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลสำหรับบรูโน่กันนะครับในสังเวียนว่าเขามีอะไรพิเศษบ้างในสังเวียนนะครับมา สำหรับบรูโน่ในสังเวียนนะครับก็โอ้โหเขาอัพถึงเวลสิบเลยเหรอ อ่ะเรามาเริ่มจากลิงก์ก่อนนะลิงก์บูโน่เนี่ยมาถึงคุณได้ในเรื่องของความแรง skill สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อคุณอัพ เล่นเนี่ยเล่นจนถึงแรงห้านะครับเล่นแรงห้าเป็นต้นไปเนี่ยคุณจะได้ในเรื่องของ ลด cooldown skill อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเสริมพลังของเจ้าบูโน่นะนี่เขาเสริมถึงเวลสิบเลยนะครับถ้าเกิดคุณ บูโน่เนี่ยที่เลเวลหนึ่งนะครับผมจะพูดแค่ ability พิเศษในสังเวียน ที่ไม่นับในเรื่องของเพิ่ม status ห้าเปอร์เซ็นต์ นะไอที่เพิ่ม status ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันคือมันเป็นของพื้นอยู่แล้วไอตัวละครสังเวียนเนี่ยมันจะพิเศษตรงมันมี ability แตกต่างกันสี่อันก็คือหนึ่ง สอง ห้า และก็สิบอันนี้คือวิธีการดูตัวละครสังเวียนแบบง่ายๆนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่าอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวคุณมาดูนี่นะบาโก้บาโก้เนี่ยไม่ใช่ตัวละครสังเวียน พอไม่ใช่ตัวละครสังเวียนคุณจะเห็นไหมว่ามันจะมี ability พิเศษแค่เลเวลห้ากับเลเวลสิบ แค่สองเลเวลอันนี้คือการแยกตัวละครสังเวียนนะครับตัวละครสังเวียนไม่ใช่เฮ้ยตัวนี้เก่งในสังเวียนคือตัวละครสังเวียนตัวนี้อ่อนในสังเวียนไม่ใช่ตัวละครสังเวียนไม่ใช่ การแยกตัวละครสังเวียนคือแยกที่ ability นะครับถ้าเกิดมี ability แค่สองอันแค่นี้ไม่ใช่ตัวละครสังเวียนต่อให้คุณจะมี ability ที่มันแปลกเหมือน ability สังเวียนก็ตามอย่างเช่น ability เพิ่มกล่อง ability เพิ่มทำให้ตายอย่างเงี้ยคือตัวทั่วไปมันก็สามารถมีได้ครับ การที่แยกตัวละครสังเวียนตามที่บอกเลยแยกจากในเรื่องของค่า status ability นะครับ ability สังเวียนของบูโน่นะครับที่เลเวลหนึ่งคือเพิ่ม status ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสองได้ super armor อันนี้ทำจำเป็นสำหรับสังเวียนมากนะครับเพราะว่าบางทีคุณเจอพวกกี้กี้ตีคุณขยับไม่ได้แต่ว่ามี super armor ทำให้คุณขยับได้นะคุณได้กด skill สวนได้นะครับแล้วก็เลเวลห้าคุณจะได้รับไอเทมเสริมพลังไอได้รับกล่องเพิ่มขึ้นสองทำให้ตัวคุณ snowball ตั้งแต่ต้นเกมเลยแรงตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับแล้วก็ที่เลเวลสุดท้ายสามารถกดทำให้ตายเพิ่มขึ้นได้อีกหนึ่งนะครับมาถึงคุณกดทำให้ตายได้สองครั้งเลยนะครับสำหรับถึงเลเวลสุดท้าย ประมาณนี้สำหรับ ability ในสังเวียนของบูโน่เดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับว่าบูโน่ในสังเวียนเป็นไงบ้างนี่คือเขา full เลยนะเขาได้ลิงก์ลด cooldown มาให้เต็มเลยเห็นไหมเออ อ๋ออันสุดท้ายไม่ได้เป็นเพิ่มพลังความแรง skill แต่เป็นคิไม่เป็นไร อันนี้คือถือว่าค่อนข้าง full เลย มาดูกันว่าบูโน่ในสังเวียนจะเก่งขนาดไหนจะเล่นเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกัน อ่าอีกฝ่ายก็มีบูโน่เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกัน เออ นี่มา โอ้ไกลเราจะกลายเป็นแย่งกันดิผมอยู่ข้างล่างก็ได้วะ ถึงปะ ไม่ถึง โอ้ท่าสองถึงอยู่ มันจะกลายเป็นแย่งกันเอาอีกฝ่ายลงมาแล้ว โอเคมา โอเค นี่เดินเดี๋ยวต้องเดินครับตอนนี้เราไม่ได้เล่นกับเพื่อน โอ้ โอ้ ทำให้ตายปะ ระเบิด เห็นไหมผิวมากนะบูโน่นะครับมันเป็นท่าที่เหมาะกับในสังเวียนมากโอ้ปูมันใช้ skill สวนมาเลยไม่ตายเมื่อกี้ จากที่ลองเล่นมานะ เก่งนะครับในสังเวียนผมว่าตัวนี้ใช้ได้เลย แต่ท่าของเขาจะเป็นแบ่งจังหวะนิดนึงถ้าเกิดเจออีกฝ่ายที่แบบจังหวะที่มันกด skill อยู่อาจจะมีปัญหาได้ อุ้ย เกือบไปโอ้ยฮิสึกยะแตกเลยของเรา โอ้ไม่ตาย โอเค ท่าสาม สอง ทำไมสูสีวะ ท่าหนึ่งผมว่า ท่าหนึ่งมันในสังเวียนผมว่ามันจะมีจุดบอดนิดนึงทุกคน ท่าสองถึงเว้ย คือท่าหนึ่งเนี่ย มันสองจังหวะใช่ป่ะ บางจังหวะคือบอล monster มันสวนมาลำบากนิดนึง ส่วนตัวผมยังชอบท่าหนึ่งของพวกอิชิดะพวกเนี่ยเห็นปะมันฟึบ คือศัตรูถ้าศัตรูมี super armor มันจะสวนมาได้ ผมยังชอบพวกท่าหนึ่งของพวกอิจิโกะม่วงมากกว่าเพราะนั่นเป็นท่าที่ดีกว่าอยู่แล้ว โอเค โอเค อืม ทันไหมเอ่ย ทันเถอะขอร้อง โอเคทันวะ โอ้โดน โดนจังหวะสุดท้าย <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> รีวิวปุ๊บแพ้เลย อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไป สรุป กันนะครับสำหรับบูโน่สังเวียนว่า เป็นยังไงนะในบูโน่ในเวอร์ชันนี้นะสรุปทั้งสองแบบเลยทั้งการเล่นปกติแล้วก็สังเวียนและนี่คืออะไรเกมค้างเหรอ
こんな傘なら悪くねえな。
สำหรับบูโน่ในเวอร์ชันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่แรงที่สุดในเกมก็ว่าได้นะครับอ่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่แรงที่สุดในเกมเลยดีกว่านะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ย บวกในเรื่องของค่าพลังเยอะมากจริงๆนะครับเมื่อเปิด gauge เขาจะกลายเป็นโคตร god เลยนะเขาจะเป็นตัวละครที่ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่รุนแรงมากๆนะครับเขาจะได้ในเรื่องของเพิ่มความแรง skill ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้บวก อ่า เอส พี อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วตัวเขามีตั้งตัวเนี่ยติดตัวเนี่ยก็คือเบิ้ล hit skill สองแต่แรกอยู่แล้วคุณลองคิดดูว่าแบบมันจะแรงขนาดไหนนะครับส่วนในเรื่องของ gameplay ดูดีไหมดูดีมากนะแต่ไม่ได้ถึงกับขนาดที่ perfect ทำไมผมถึงใช้คำว่ามันไม่ได้ดูดีขนาดที่ perfect ไอ้ skill หนึ่ง skill สอง skill สามเนี่ยมันเป็น skill ที่ดูดีทั้งสาม skill ก็จริงแต่ว่า skill หนึ่งมันยังมีในเรื่องของระยะเวลาในการกดนะมันจะมีปัญหาในการเล่นสังเวียนอย่างเมื่อกี้ที่คุณเห็นผมจะมีบางจังหวะที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ทันใจคือ ในภาพรวมผมยังชอบ skill หนึ่งของพวกอิจิโกะพวกอิชิดะมากกว่าที่แบบสาดไปข้างหน้าบลึบทีเดียวแต่ถ้าเกิดคุณเอาไปเล่นกับ monster ปกติลงดันแล้วเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ถ้าตัวเขาเป็นตัวละครสังเวียนคุณอาจจะเจอบางจังหวะที่มันรู้สึกติดขัดนิดนึงอย่างของผมเล่นเมื่อกี้บางจังหวะคือแบบ เป็นจังหวะที่แข่งกับเวลาที่บอสเนี่ยมันกำลังกดออก skill นะครับพอเวลาบอสอ่า bot ดีกว่า bot ในสังเวียนนะ bot ในสังเวียนอีกฝ่ายกำลังกด skill มันจะขึ้นแดงๆใช่ไหม จังหวะนั้นอ่ะมันต้องฉกฉวยเป็นจังหวะที่แบบ skill คุณต้องออกเร็วเพื่อให้ฝ่ายตายไปเลยแต่ skill หนึ่งของบูโน่มันเก็บไม่ทันถ้าเกิดอีกฝ่ายกำลังออก skill อยู่มันจะ เป็นสองจังหวะมันจะดูดแล้วก็ระเบิดมันจะโดนแค่ดูดระเบิดอีกฝ่ายจะกด skill สวนมาก่อนนะครับมันจะมีจังหวะแบบนั้นอยู่นะก็โดยรวมบูโน่นะเก่งแรงเก่งใช่นะทั้งเก่งทั้งแรงพิ้วนะครับไม่ติดสถานพิปกติมีความแรงชัดเจนแล้วก็ ในเรื่องของการลด cooldown skill มีในเรื่องของ gauge effect ที่มาช่วยในเรื่องของลด cooldown skill ทำให้ skill มันต่อเนื่องได้อีกหนึ่งจังหวะนะครับเป็นตัวละครที่เก่งมากแล้วก็ gameplay สวยนะแต่ถ้าเกิดเราว่าในเรื่องของสังเวียนนะครับต้องพูดเรื่องสังเวียนด้วยเพราะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสังเวียนถ้าเกิดเอาสีม่วงบูโน่ตัวนี้เทียบกับอิจิโกะอิจิโกะสังเวียนเลย ส่วนตัวผมยังมองว่าอิจิโกะสังเวียนเก่งกว่า ทำไมผมถึงมองว่าอิจิโกะสังเวียนเก่งกว่าบูโน่ตัวนี้ในสังเวียนเพราะว่าอิจิโกะตัวนั้น skill หนึ่งมันดีกว่า และมันหลอยได้เยอะเลยนะครับ skill หนึ่งแบบอิจิโกะแบบอิชิดะฟ้าในสังเวียนเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจำเป็นมากในการเก็บแต้มแบบง่ายๆนะครับบูโน่มันจะต้องไปใกล้กว่าไอตัวละครอย่างที่อิจิโกะม่วงสงครามเลือดพันปีที่ผมพูดเมื่อกี้หน่อยนะไออิจิโกะม่วงตัวนั้นเนี่ยท่าหนึ่งมันสาดมันกินระยะไกลได้แต่บูโน่มันต้อง dash ไปบางจังหวะต้องไประยะที่แบบ เห็นตัวนิดนึงนะระยะกลางระยะไกลสักนิดนึงแล้วก็ถึงจะกด skill ได้นะครับถ้าเกิดเราว่ากันในเรื่องของเก็บแต้มสังเวียนผมยังชื่นชอบอิจิโกะม่วงมากกว่านะครับแต่บูโน่แรงกว่าบูโน่แรงกว่าเขาอ่าอันนี้คือผมเห็นด้วยเลยว่าบูโน่แรงกว่าแต่ว่าในสังเวียนบางทีคุณไม่จำเป็นต้องแรงจนเป็นบ้าไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นเพราะว่า บอสอีกฝ่ายเนี่ยสมมติแล้วกันฮีโร่มันมีเลือดแค่หนึ่งหมื่นอย่างเงี้ย อิจิโกะสังเวียนมัน damage หนึ่งหมื่นบูโน่คุณจะ damage หนึ่งล้านมันก็ค่าเท่ากันนะครับเพราะว่าหนึ่งหมื่นมันก็จัดการได้เหมือนกันมันไม่จำเป็นต้องไปแรงเวอร์อ่าน่าจะพอเข้าใจที่ผมสื่อนะเออมันเอาเรื่องของความแรงออกไปเอาเรื่องของการเล่นง่ายเข้ามาน่าจะมีประโยชน์กว่านะแต่ของบูโน่ถามว่าตอบโจทย์ในสังเวียนไหมมันก็ตอบโจทย์ครับมันก็เก่งแต่ผมยัง ไม่ได้มองเหมือนเมื่อก่อนที่มองว่าไอตัวสีแดงที่เขามาแล้วมัน god ไปเลยของเขายังไม่ได้แบบระดับแบบ god มากๆในสังเวียนไม่ได้ขนาดนั้น นะครับสำหรับบูโน่ในในการลงเล่นสังเวียนนะเพราะว่า gameplay เขาอะดีเก่งจริงแต่มันไม่ได้แค่ระดับแบบสูงสุดแค่นั้นเองมันไม่ได้เป็นท่าหนึ่งที่แบบ เหมือนพวกไอเซนห้าปีจิโกะม่วงกว่านั้นแต่ผมไม่ได้บอกว่าท่าหนึ่งมันแย่นะท่าหนึ่งมันดีอยู่แล้วคือมันเก่งอยู่แล้วเว้ยท่าหนึ่งมันมันมันทำมาดีเลยอะถ้าเกิดมันลองจากไอ้ท่าพวกนั้นก็ท่าประมาณนี้แหละคือแบบมันมันเห็นผลมันใช้ได้ผลแบบแบบชัดเจนนะคุณเห็นผลแน่นอนสำหรับท่าหนึ่งของเขานะครับคุณเห็นได้เลยว่าผลมันเป็นผลดีแน่นอนนะครับแค่มันไม่ได้สุดเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้สำหรับบรูโน่นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลยนะเออเก่งมากๆเลยถ้าเกิดให้ผม ทำ tier list เนี่ย ส่วนตัวนะถ้าผมทำ tier list เนี่ยระหว่างอิจิโกะม่วงสงครามเลือดพันปีกับบรูโน่ตัวนี้ ส่วนตัวผมว่าขยับแล้วล่ะบรูโน่ตัวนี้น่าจะขึ้นมาแทนนะครับเพราะในเรื่องของการเปิดเกจในการใช้เกจมันสามารถสวิตช์ทำให้ skill ใช้ได้ต่ออะไรพวกนี้นะครับ หลายคนอาจจะงงว่าเอาเมื่อกี้ยังบอกอิจิโกะเก่งกว่าอยู่เลยไอ้นั้นผมพูดถึงสังเวียนนะทุกคนคุณต้องแยกให้ออกนะว่าเมื่อกี้ผมพูดถึงสังเวียนหรือเล่นปกติถ้าเกิดเอาโดยรวมอ่ะผมให้บรูโน่ดีกว่าในตอนนี้และผมมองว่าเป็นตัวละครที่แรงสุดในเกมด้วยนะครับดีกว่าอิจิโกะม่วงที่อันนี้คือผมวัดจากการโจมตีระยะเดียวกันนะก็คือระยะประชิดแล้วก็เป็นสีม่วงเหมือนกันเพราะว่าบรูโน่มันจะรี skill ได้ไวกว่าลูกเล่นมันค่อนข้างเยอะนะผมก็เลยยกให้บรูโน่นะครับความแรงไม่ได้แตกต่างกันมากแต่พอเปิดเกตปุ๊บแม่งแตกต่างกันมากเลยนะเออ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ก่อนจากไปก็ต้องขอขอบคุณน้องฟิลต่อนะครับแอนติบอดีนะที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวแล้วก็ขอขอบคุณน้ำใจของหลายๆคนที่ส่ง ไอ ดี มาให้ผมยืมรีวิวนะครับก็ รับไว้แค่น้ำใจนะครับโอกาสหน้า ค่อยว่ากันทีหลังนะครับก็ถ้าเกิดชอบคลิปวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับใครที่อยากจะสมัครสมาชิก member ช่องผมนะครับมันมีค่าใช้จ่ายอยู่สามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับใครที่แบบอยากสนับสนุนผมแบบมีค่าใช้จ่ายก็สามารถสมัครสมัครสมัครสมาชิกมาได้นะครับไว้เจอใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ